ต่อจากนี้นะครับจะเป็นหน้าที่ของคนมีฝันคนใหม่ขอเสียงปรบมือต้อนรับคนมีฝันคนต่อไปครับ สวัสดีครับฟ้าครับฟ้ามาจากจังหวัด
ชัยภูมิค่ะ
มาจากชัยภูมินะครับภูมิลำเนาเป็นคนชัยภูมิ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ทำบัญชีค่ะเป็นบริษัทเอกชนค่ะ รับเหมาก่อสร้างค่ะ
รับเหมาก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
วันนี้ฝันของฟ้าในรายการคืออะไรครับ
อยากได้ทุนการศึกษาให้ลูกๆค่ะ
มีลูกกี่คนฟ้า
2 คนค่ะ
2 คน
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
คนโต7 ขวบผู้ชายค่ะ คนเล็ก4 ขวบผู้หญิงค่ะ
คนโตเข้าป .1
เข้าป .1 ค่ะ คนเล็กอนุบาล1ค่ะ
เขามาเพื่อที่จะหาค่าเทอมเพิ่มให้ลูกของเขาที่สำคัญ ฟ้าร้องเพลง ไม่เพราะ ทีมงานก็ถามว่า แล้วทำไมฟ้าจึงมาในรายการของเรา
ก็รายการไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชคเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้ทุกคนที่มีความฝัน ถึงแม้ว่าจะ ร้องไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเราได้มาทำตามความฝันของเราแล้วค่ะ
เพราะเธอต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว เพราะไม่นานมานี้สามีของเธอตรวจพบว่าเป็นโรคร้าย ตอนนี้สามีเป็นไงบ้างฟ้าคุณหมอบอกเป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะ
เป็นขั้นที่ไหนขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
หนูไม่ได้ถามค่ะ แต่บอกว่ามีก้อนเนื้อที่สมองฝั่งขวาค่ะ เป็นเนื้อร้ายค่ะ
เป็นมานานแค่ไหน
เป็นมะเร็งสมอง ก้อนก็ประมาณเท่าลูกมะนาว
แล้วมีผลอะไรต่อร่างกาย
ทีนี้มันมีปัญหาต่อระบบร่างกายเขายังไงบ้าง
คือตอนนี้ค่ะซีกซ้ายเขาแขนซ้ายอะค่ะ ไม่มีแรง แล้วก็ การเดินก็ ไม่ปกติคือทำงานไม่ได้ค่ะ
คือปกติเขาช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ส่งลูกแล้วก็ส่งครอบครัวนะส่งให้ที่บ้าน นะให้คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ ฟ้าก็ส่งสามีเนี่ยไปอยู่ที่บ้านนอกกับพ่อแม่แล้วก็ลูกด้วยเพราะฟ้าจะได้ทำงานได้สะดวกแล้วก็ส่งเงินไปเขาได้เดือนหนึ่งประมาณ
20,000 ค่ะ
20,000 บาท 20,000ส่งกลับบ้านเท่าไหร่
ก็แบ่งกันคนละครึ่งค่ะ
กลับบ้านทั้ง10,000ถือว่าเยอะมากในการที่แบ่งออกไปนะบางคนนี่นะให้นิดเดียวเอง ทีนี้มันมีปัญหาตรงสามีช่วยอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะ
หมอบอกมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นปกติไหมครับ
ไม่มีโอกาสค่ะ
ไม่มีโอกาสเลยเหรอหมอ
ค่ะ
แล้วฟ้าปลอบใจเขายังไง
ก็ ให้กำลังใจค่ะว่า คือ คนเรามันไม่รู้อะไรล่วงหน้าแล้วก็ไม่มีใครที่จะคาดหวัง คิดว่าตัวเองวันหนึ่งจะมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็สิ่งที่ทำได้ก็คือ ก็ ทำใจค่ะแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงค่ะ แล้วก็สู้ต่อไปค่ะ
เขาดีกับฟ้ามากไหม
ดีค่ะตอนที่เขาทำงานอยู่เขาก็ ช่วยเหลือ ครอบครัวก็ช่วยกันนะคะ
ก็อยู่ด้วยกันมีความสุขนี่แหละแต่พอสุดท้ายมันเกิดแบบนี้เรื่องราวมันก็ลำบากนะมันก็เหนื่อยหนักใจ กลัวไหมว่าเขาจะจากเราไปเร็วเกินไป
ก็ กลัวค่ะ
แล้วฟ้าทำใจยังไง
ก็ ทำใจให้เข้มแข็งค่ะแล้วก็สู้ต่อไปค่ะ
เรามีในใจแวบไหมว่าเราอะ โอ๊ยฉันอยากจะทิ้งสามีฉันไปเลยมันมีแวบในใจไหม
ไม่ค่ะคือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้มันก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วยิ่งถ้าเราไปแบบ ทำอย่างนั้นมันก็ยิ่งเป็นการซ้ำเติมเขาไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ทำไม่ได้ค่ะ
ถ้าวันนี้ฟ้าจะบอกอะไรกับสามีเชิญครับ
พี่เก่งเนาะกะ ว่าเป็นหยังกะ ถึงครอบครัวเขาสิบ่ จังใดกะ เขาก็ต้องสู้ต่อไปเด้อ ฮักเด้อกะจังใดก็สู้ต่อไปจ้ะ
ความรักผลักดันให้ฟ้ามาสู้เพื่อคนที่รักและเพื่อฝันที่ต้องการทุนการศึกษาให้กับลูกๆเสียงร้องของเธอจะโดนใจคณะกรรมการหรือไม่
เจ็บเรียกร้องบ่ได้แต่ใจก็ยอมสู้ทน มีเพียงหนึ่งเหตุผล ก็คือรักรู้ไหม
ตอนแรกที่พี่ลิงเกริ่นเอาไว้อะเรายังคิดว่าเฮ้ย เพี้ยนหรือเปล่า นี่จังหวะเขาก็แม่นเสียงก็น่ารัก
มีลุ้นนะ จริงมีลุ้นนะพี่บอก
และน้ำเสียงของแชมป์สี่สมัยอย่างตะจากจังหวัดชลบุรี
ฝ่ายที่พ่อกับแม่ผูกให้เบิ่งยามใดมีใจหึดสู้ บอกให้หูว่ามีภัยรอทางนั้น
ใครจะได้ร่วมร้องเพลงสุดฮิตสุดอมตะขอเพียงที่พักใจ
อย่าปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนฉันมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจเธอและเธอ รมาน